อาจจะมีการเปิดธุรกิจในอนาคตเดี๋ยวยังไงเราก็ฝากด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้สดใสชื่นบานมาก เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะออกเดินทางไปเที่ยวกัน ซึ่งตอนนี้นะคะลิลลี่ก็กำลังจะทำการจัดกระเป๋าอะไรต่างๆกลุ่มนะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวสมุยกันนะ แล้วก็จะไปกับน้องอาร่า ไปกับเพื่อนๆด้วยนะคะ โดยประมาณตี 4เดี๋ยวลิลลี่จะเดินทางไปหาเพื่อนของลิลลี่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เตรียมตัวนั่งรถนานจนตูดแฉะ ซึ่งเดี๋ยวลิลลี่น่าจะมีโปรเจกต์อีก 2-3 เดือนข้างหน้าเกิดขึ้นที่สมุยนะคะ จะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ก็ขอให้โปรเจกต์สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะ จะได้มีอะไรแบบคอยติดตามกันต่างๆก็ขออุบไว้ก่อน แล้วก็จะถือโอกาสมาอัปเดตสกินแคร์ที่ลิลลี่พกไปในทริปสมุยนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นสกินแคร์จากแบรนด์ Verite หรือว่าอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Verite เป็น 3 step ที่จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวหมองคล้ำอยากให้หน้าดูกระจ่างใส น่าจะเหมาะสำหรับช่วงไหนที่เราแบบใช้พลังงานชีวิตหนักมีความหมองคล้ำหรือว่าเดินทางบ่อยนั่นเองค่ะ โดย step แรกนะคะลิลลี่จะใช้ Verite Luminous White Exfoliator ซึ่งอันนี้นะคะเขาเป็นเม็ดสครับจากวอลนัทค่ะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิว และก็เร่งการเกิดเซลล์ผิวใหม่ ให้ผิวดูนุ่มและก็สุขภาพดีด้วย มีวิตามินซีและวิตามิน F นะคะ จะช่วยให้ริ้วรอยต่างๆ ดูจางลง คืนความกระจ่างใสและอ่อนวัยสู่ผิวค่ะวิธีใช้นะคะนี่ก็คือนวดสครับบนผิวหน้าและลำคอค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ อันนี้ลิลลี่จะใช้เป็นประจำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ อันนี้นะคะคือจะเหมาะมากๆเลยสำหรับวันที่เราแบบหน้ามัน การผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยนเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าของเราดูเนียนเรียบขึ้น แล้วก็จะสามารถขจัดความมันทำให้รูขุมขนต่างๆ ดูเล็กลงอีกด้วยค่ะ โอเคค่ะ พอเรามีผิวหน้าที่เนียนนุ่มกระจ่างใสแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพกอันนี้เป็นเซรั่มที่สามารถใช้เป็นประจำได้ทุกวันแล้วกัน เดี๋ยวลิจะพกไปในทริปนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็น Verite Luminous White Serum นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มเนื้อบางเบาที่จะมีความสามารถในการปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสเรียบเนียนดูขุมขนและดูกระชับ อุดมไปด้วย Natural Radiant Complex ค่ะ ซึ่ง Natural Radiant Complex เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 อย่างด้วยกัน อันแรกนะคะคือสารสกัดจากดอกชบาที่จะเร่งในการผลัดเซลล์ผิวใหม่แล้วก็คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากดอกการ์นีเนียขาวนะคะ ที่จะช่วยปกป้องพวกคอลลาเจนแล้วก็ hyaluronic acid ที่อยู่ในผิว ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น และมีสารสกัดจากดอกฟรีเซียที่จะยับยั้งการก่อตัวของสารอนุมูลอิสระ ให้ผิวเนียนนุ่มแล้วก็ปรับสีผิวได้อย่างอ่อนโยน ช่วยปกป้องแล้วก็ฟื้นฟูผิวจากการโดนพวกมลภาวะทำลายต่างๆค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะลิลลี่บอกเลยว่าเนื้อของเขาบางเบาแล้วก็ซึมเร็วมากๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ หรืออยากป้องกันให้ผิวแข็งแรงและชุ่มชื้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะลิลลี่จะใช้เป็นครีมอันนี้เลย ซึ่งอันนี้นะคะเป็น Verite Luminous White Cream ค่ะ เขาเป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่จะช่วยฟื้นฟูผิวให้ดูกระจ่างใสแล้วก็เปล่งประกายมากยิ่งขึ้นสารสกัดจากรากหม่อนอุดมไปด้วยวิตามิน A และ E ช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องในกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน และก็ลดความหมองคล้ำค่ะ ซึ่ง step ที่ 3 ของเราเนี่ยก็จะเป็นการซ่อมแซมบำรุงผิวที่ขาดน้ำและช่วยให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่นค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีวิตามินซีที่จะช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใส พร้อมป้องกันการเสื่อมสภาพของผิวหน้าได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาจะเห็นผลได้ดีเมื่อเราใช้คู่กันนะคะ ก็คือหลังจากใช้เซรั่มแล้วเราก็โบกครีมต่อแบบจัดหนักจัดเต็มยิ่งช่วงไหนที่จะต้องเดินทางบ่อยหรือว่าต้องตากแดดบ่อยเนี่ยลิลลี่แนะนำเลยค่ะ ทุกคนสามารถไปช็อป Verite กันได้ที่ Watsons Beautrium สาขาที่ร่วมรายการ หรือว่าช่องทางออนไลน์ที่ Shopee และ Lazada ค่ะ ใครอยากได้ทั้ง 3 step นี้ไปลองใช้นะคะ แค่ add ไลน์ @veritebrand นะคะ หรือว่าจะ inbox ไปที่แฟนเพจ Verite Thailand แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะคะ ก็ลดไปเลยถึง 50% ใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากติดตามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็สามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจ Verite Thailand ได้เลยเดี๋ยวลิลลี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box จ้า โอเคค่ะ หลังจากที่ลิลลี่อัปเดตสกินแคร์ที่จะพกไปในทริปนี้เสร็จแล้วก็ไปเจอกันในคืนนี้ได้เลยจ้า เย้ กลับมาเป็นกล้องเดิม เราก็ไปถอยกล้อง G7X Mark II นะคะ เพื่อการนี้เลยเราก็จะไปเที่ยวสมุยกัน อันนี้น้องนายน้องอะไร เย้ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ ก็คือเวลามืดค่ำเราอยู่ที่ร้านบางปอซีฟู้ดร้านดีร้านเดิมนะคะ
ข้าวสวยสั่งไปแล้วโถนึง
โอ
พอแล้วพอแล้ว
้อันนี้เป็น insert มาดูสิร้านนี้สู้ Oyster Room ได้บ้าง
เฮ้ยหมึกช็อต อยู่ในนี้เลย
หัวจุ่มลงไป มีดำๆออกมา
กำลัง
เกินไปอ่ะ ที่กรุงเทพยังไม่ขนาดนี้เลยอ่ะ
มีดำๆออกมา
โอ้ย
มันดำๆอ่ะ เราต้องกินน้ำมันนั้นตามไปปะ
มาตบช็อตต่อนี่นาย
ขอแก้วกันถ่าย น้อง กัดออกป่ะ
เลย
หัวอย่างเงี้ยฉันจะกัดออก
ครบเลย นั่นแหละ
มันอร่อยมาก
ทั้งตัวเลย
เออน้องลาล่าดูอาการดีสุดละ ดูนิ่งสุด เหมือนผู้มีประสบการณ์
หวานอ่ะ
เฮ้ย นี่คือทางไปที่พักของเรานะคะ
ไม่ได้ปิดกระจก
ทำไมอะ
กลัว
มองไม่เห็นทางเลย
อาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดก็ได้
นี่ไงประตูเขาก็ดูหรูอยู่นะ
อ๋อโย
<laughs> รู้ล่ะหมาเห่าอยู่
เฮ้ยโอเคอยู่เปล่าวะ
อู้ใหญ่อยู่นะ นี่เราได้นอนห้องนี้ แล้วก็อันนี้มีกิมมิคของที่พักอันนี้มากๆปิดประตูแล้วเราสามารถเห็นคนข้างในได้ ตรงอย่างนี้อ่ะโอ้ย <laughs> ก็คือสำหรับคู่เหมาะสำหรับคู่รักที่เพิ่งออกเดทนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่ขี้กลัวเราก็สามารถยืนให้กำลังใจเพื่อนเราอย่างนี้ได้ <laughs> ปัญหาหลักก็คือในห้องมีแมลง
มาเดี๋ยวจับให้
อันนี้มันคือที่จับสระน้ำในแมลงเหรอเอ้ยที่จับแมลงในสระน้ำเย่น้องไปแล้วว้าย <laughs> ลั่น อุ้ยหวานมาก แต่คือลดน้ำหนักขึ้นเพราะว่าข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งก็4 โลจากวันนี้เราก็เลยจะต้องกินแค่นิดๆส้มตำยำเช้าค่ะ แล้วไก่อันเนี้ยคืออร่อยแบบขนลุก
ครัวแม่พิกุล
อร่อยเหาะ
เออแล้วคือไก่ทอดอย่างเงี้ยหาที่กรุงเทพกินไม่ได้
<laughs> ซึ่งอันนี้มันเหมือนแบบมีรสใบอะไรนะยี่หร่ากับอะไรนะ
เรียกว่าอะไรวะ
ละกำ
ไม่มันเป็นเครื่องเทศที่เขาใส่ในอาหารอินเดีย
ลูกจันทร์
ไม่ใช่
ถ้าเกิดใครรู้ว่าอะไรอยู่ในไก่สีแดงอันนี้ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยแต่งหน้าเสร็จแล้วจ้าในทริปนี้ อุ๊ยนี่คือแต่งหน้าครั้งแรกเลยนะจ๊ะที่มาถึงสมุยฝนยังไม่หยุดตกเลยจ้าแต่ว่าวันนี้ก็จะฝ่าฝนเบาๆไปถ่ายรูปกันเย้ ฝนตั้งแต่มาที่นี่คือฝนตกไม่หยุด
ไม่หยุด non stop
แต่ตอนนี้คือไม่มีฝนแล้วแต่ว่าก็คือกำลังจะเย็นแล้วแล้วเรายังไม่ได้รูปเลยเอาฟ้าร้องแล้วใครก็ได้ปักตะไคร้ที่จ้าฉันไปปักตะไคร้สึนามิเข้า เหตุเกิดยทบชื่อดังในวงจำกัด
รอรอนวย
อุ้ยเบาๆ
เฮ้ยมาไปขำในมุ้ย
บรรยากาศสดใสมากอะ ทุกคนอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเลยเราดูลมแรงแบบไม่ไหวลมแรงแบบไม่ไหว ขนลุกแล้ว
ของไฟฟ้า คือเกือบจะดี
คือมันมืดทุกคนเสียดายมากไม่งั้นนะข้างบนมันจะมีแสงส่องลงมา แล้วตรงนี้คือสวยมากเป็นศาลาสปานะจ๊ะ ฉันจับน้องอาร่าได้ น้องอาร่าได้ สวัสดี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่แมคโครสมุยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าดู
นี่น้องอาร่าเขามาครั้งแรกเลยส้
ใช่
มวาเลนเซียจีนนี่พี่แทนโชว์หน่อยเป็นนางแบบอาจ้า เนี่ยมีแต่ของแบบฝรั่ง สาลี่สีทองต่างๆในชีวิตน้องอาร่าไม่เคยมาเลยใช่ไหมแมคโคร
ใช่ค่ะ ที่นี่คืออะไรอ่ะ
<laughs> ที่นี่คือสมุยไง
ไม่อันนี้คือ20 นาทีแล้วมันก็จะปกติ
อันนี้คือจะทำเป็นแบบ
smoke แซลมอนไม่รู้เหมือนกัน
smoked แซลมอนกินกับ
เอาไหม
ใช้ได้เลยแบบ
อะโวคาโด
คาโดไงอะโวคาโด toast แล้วก็มีไข่
ได้เอา คือตรงนี้คือแบบจัดเต็มมากมาสคาโปน
ข้างบนเอาไว้ทำเทรามิสุ
เป็นคนทำอาหารกำลังเตรียมอยู่เราดูพวกนี้ นี่ จานคือแบบ เด็กกินได้10 คนเมนูแบบแซลมอนโทโร่ค่ะ
ปลาเต่าทุกคนว่าคนนี้น่าคุ้นไหมถามตรงๆตอบตามความจริง
ใช่ลุงตู่ปะ ลุงตู่มีรูปตอนเด็กนะเว้ยที่แบบคล้ายๆอันเนี้ย เข้าเป็นวันอุโม เมนูอาหารเช้าจ้า
เอาอันนี้ไหมคะไม่เอา
ที่กะว่าจะสั่งทำกันเอง
แต่ก็คือมาจบที่นี่นะ
ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมาก
จริง
ครัฟฟินอันนี้ของพี่ท่านอันนี้อร่อยมากอันนี้คือทาร์ตไข่ KFC หรอ แล้วก็อันนี้ครัวซองจ้า อร่อย อร่อย45 บาท ราคาก็คือดี ตอนนี้นะคะอยู่ที่ครัวลานปังอีกแล้วเอ้ยก็มีเพลงแบบ music ประกอบนะก็มากินอาหารปักใต้นะคะก็เป็นร้านที่เรามาทุกครั้งที่เรามาที่สมุยเลยเพราะอร่อยมากเป็นอาหารแบบพื้นบ้านนะคะก็วันนี้ก็คือไปดูที่มาต่างๆนะเราก็แบบเผื่อแบบอาจจะมีการเปิดธุรกิจในอนาคตเดี๋ยวยังไงเราก็ฝากด้วยนะคะบรรยากาศแบบเหงาๆเป็นแบบบ้านๆ โอ้ยเศร้ากินไปเศร้าไป อร่อยที่สุดน้ำพริกอันเนี้ยเผ็ดแบบ เผ็ดเผ็ดเผ็ดจนสะอึก
ไม่มีร้านรูปของปาร์ตี้สักที
เย้ในที่สุดตอนนี้ก็ฟ้าเปิดสักทีนะจ๊ะหลังจากที่เรามา3 วันคือพรุ่งนี้กลับแล้ว ก็คือเราจะมาว่ายน้ำสักทีถึงเวลาแล้ววันนี้ก็ใส่แบบชุดสีม่วงหนึ่งกลุ่มนะคะก็ไปลงรูปใน IG แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย ก็เราก็จะมาเล่นน้ำกันอันนี้ก็คือ เตรียมตัวเล่นน้ำ
Beauty blogger
ฉันคนละหุ่นแล้วแบบฉันแบบนูดฉันเกลียดชุดนี้มาก ก็วันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่สกปรกนิดหน่อยเพราะว่าเราไล่พี่เขาไปบอกกลัวฝนตกให้หนูได้ลงได้เลย
ให้เล่นไปก่อน
แล้วว่ายน้ำไม่เป็น ใครมีครูโรงเรียนสอนว่ายน้ำดีๆก็บอกด้วย โอ้โหฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์เท่ากับทำตามใจเราไม่จมไม่ใช่ฟรีสไตล์อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะแต่เป็นฟรีสไตล์แบบ
จะกบหรือผีเสื้อนะ <laughs> ลูกหมาตกน้ำก็คือฟรีสไตล์ตามสไตล์เราเลย
โอ้ยคนเพิ่งตื่นใช้น้องนำเที่ยว
รู้ได้ไง
ตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟสีลิง
สีลิง
ก็คือฉัน
1 2 3 4เอ้า
ลิงลี่ ลิงลี
ลิง่นี่กับกางเกงลิง
โอเคก็คือ ตอนเรามาถึงที่นี่คือดีใจมากฝนหยุดตกเพราะตอนที่เราขับรถมาตลอดทางมันค่อนข้างไกลจากที่พัก แล้วฝนตกตลอดทางแต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วสวยเนาะ
สวยมาก
แล้วก็เป็นร้านที่ติดทะเลแบบนี้ ติดทะเล ชิวๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาโคโค่แทมกันก็คืออยู่ใน Fisherman Village เลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
When the sun goes down.
โอ้ เฮ้ย ฉันร้อนหัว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 ร้อน วู้ โอ้ยโอ้ โอ้
โอ้ยนี่เท่ว่ะ
นี่แบบโอ้โห วันนี้วันสุดท้ายจ้าในทริปนี้ก็คือแหกขี้ตาตื่นแต่เช้านะจ๊ะมาเรียนทำกาแฟที่ Roastery Village นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็แบบว่ากำลังเตรียมตัวจะเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยก็มาแบบทำบาริสต้าอะไรต่างๆ รับบทบาริสต้า Coffee Prince แล้วหนึ่งตอนนี้กำลังชิมกาแฟกันอยู่ อันนี้คือ โอ้ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดี ใช่ไหม ก็คือ over extraction โอ้ยเธอร้องไห้อ่ะ
อันนี้ถือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
นี่
Dry
มาครบไหม
empty ไม่มีอโรมาเท่าไหร่
ครบเลย
ไม่มีเลยมี ถ้าจะจดอ่ะให้จดเป็น T ก็คือเป็น wash
น้ำเมล็ดกาแฟสอน
ก็อันนี้เริ่มต้นที่นี้อันนี้เรียกว่าเครื่องบดนะครับพยายามโน้ตไปนิดนึงนะครับว่า เครื่องบดอันนี้เรียกว่า on demand on demand แปลว่าอะไรอันนี้คือเครื่องจริงที่ใช้เลยเนาะเครื่องบดที่สามารถตั้ง
เครื่องบดออนมา
timer ได้อันนี้ตั้งไว้7วิ
ตั้งทำ
โดยเราจะจูนว่า7วิเนี่ยให้ผงอ่ะมันออกมาประมาณ18กรัม
อ๋อ
18.7 อันนี้เราต้องตัดออก
ให้เป็น18ตกตรง
18.1 นี้ได้บวกลบ1นี้ได้
โอเค
วิธีการคือใช้หลังมือเนี่ยในการกระแทกเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ
คราวนี้ตาเราดูตรงนี้ละ น้ำหนัก36กรัม
เราเวลาหยุดเราหยุดตรง
เมื่อ อยู่ที่เดิมครับกดเลยครับเก่งมาก
เลยใช่ไหมคะ
เทหมดนะครับเทลงเลยให้อยู่ตรงกลางเส้นเดียวนะ สวยไหม
อืม
การเทตรงกลางเส้นเดียว
ลาเต้ เมคิอาโต้ค่ะ
นี
เห็นนะ
มันจะมีกาแฟอยู่ข้างบน
่ อ๋อ
เป็นแบบเอสเปรสโซ่
marking
marking
เอ้ย
กูจ้างลูกน้องหนึ่ง
ลาเต้ที่พี่แทนทำ
ใต้ตัว M จ้ะใต้ตัว M เอาออกมาจ้ะเดี๋ยวไปโดนมันโอเคเคาะเลย
อืม
เข้มข้นปะ
4โอ้โหอย่างหาเร็ว 84นะ เห็นไหมถ้าโดสพลาดปั๊บเนี่ยมัน วิธีการทำนี่คือทำอเมริกาโน่ที่ถูกต้องนะครับใส่น้ำร้อนก่อน แล้วเราค่อยใส่กาแฟเข้าไป
ช็อต
เพราะอะไรเครม่าจะลอยอยู่ข้างบน
ชิมกันชิมที่ถูกต้อง เออ
เห็นไหม
ตอนนี้นะคะเรากลับข้ามฝั่งมาแล้วอยู่สุราษฎร์ <laughs> ก็คือตอนนี้เรากำลังจะมากินร้านอาหารบ้านลุงมูลที่เรา search มั่วๆใน Google ดูนะคะแล้วก็จะมาลองกินกันนะเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดของสุราษฎร์เลยจ้า ทุกอย่างมันใหญ่มาก น้ำกุ้งอร่อยมาก อันนี้คือ เมนู
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ตรงนั้นไม่มีข้าวอีกป่ะ
ชอบเมนูใหญ่สุด
ข้าวเปล่า
ใบเหลียง รสดี
เหมือนเป็นรายการ
อ่า
ไม่เคยฟังคนเล่าสดๆแบบที่มีซาว
ก็คือขับรถกลับจากต่างจังหวัดมันก็มืดแล้วเราก็ขับตาม Google Map ใช่ป่ะ ทีเนี้ยขับไปตาม
อืม
Google Map มันก็พาเข้าซอยแบบทางลัดที่มันไวที่สุดเว้ย แล้วก็ พอตอนที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยกูก็ขับเลย แล้วทรายก็ทักว่าเอ้ยซอยนี้เขาก็เคยขับมาตอนกลับมาจากเส้นเนี้ย
หมายถึงจังหวัดที่ขับไปนี่คือจังหวัดไหน
แล้วก็เลยเหมือนกัน เรียกอะไรนะ
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรกลับมากรุงเทพอ่ะ
แล้วมันผ่านไหมคะวันเนี้ย
บางเลน
ไม่เอ้ยเธอนี้ผ่านไม่ผ่านคนละเส้นกัน
บาง ไม่ผ่าน
โอเคแล้วไป ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปนอนกันนะคะ